ครูโซเฟียสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supitchaya Phuphanil ประจำตำแหน่ง First Class Receptionist ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อแนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Apple Watch Ultra ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ ทรูโซเฟียสวัสดีค่ะ โซเฟียมะเหมี่ยวยินดีให้บริการค่ะ พบกับโซเฟียมะเหมี่ยวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดที่อยากรู้จัก Apple Watch Ultra มากยิ่งขึ้น โซเฟียมะเหมี่ยวขออนุญาตแนะนำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกท่านได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ Apple Watch Ultra Apple Watch Ultra รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่มีความทนทานและแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ Apple Watch เคยมีมาค่ะ ด้วยการผลิตจากวัสดุไทเทเนียมนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่คงทนและมีน้ำหนักเบาค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศค่ะ ทั้งนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอที่มีความกว้างมากถึง สี่สิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งจะสะดวกและง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในโหมดฟังก์ชันของการปรับหน้าจอหรือปรับแสงสว่างในพื้นที่กลางแจ้ง สามารถปรับความสว่างได้สูงสุดถึง สองพัน นิตค่ะ และนอกจากนั้นยังสามารถปรับเป็นโหมดกลางคืนสำหรับพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะคะ สามารถถนอมสายตาสำหรับผู้ใช้งานได้อย่างดีค่ะ ที่มากไปกว่านั้นนะคะ ใน Apple Watch Ultra ได้มีการพัฒนาในส่วนของไมโครโฟนนะคะ มีการพัฒนาและเพิ่มมาเป็น สาม จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งไมโครโฟนนี้นะคะ จะสามารถทำให้การรับเสียงนะคะ ชัดมากยิ่งขึ้น ในขณะที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายกำลังคุยโทรศัพท์นะคะ หรือแม้กระทั่งในขณะที่คุยนั้นมีลมพัดมาแรงๆนะคะ ก็จะทำให้เสียงนะคะ ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ชัดเจนไม่มีเสียงสั่นหรือเสียงเอ่อที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ชัดไม่เคลียร์เลยค่ะ ทางนี้นะคะ ปุ่มด้านข้างบริเวณนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เป็นปุ่มไซเรนนะคะ ซึ่งจะมีความดังมากถึง แปดสิบหก เดซิเบลค่ะ จะทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ที่รักในการผจญภัยนะคะ หมดกังวลในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ ค่ะ และด้านของไมโครโฟนนะคะ อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ ก็จะทำให้การรับเสียงนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในส่วนของ Digital Crown นะคะ ได้มีการปรับขนาดให้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ใช้งานนะคะ ที่สวมใส่ถุงถุงมืออยู่นั้น สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ ไม่ติดขัดเวลาที่ใช้งาน และยังสามารถปรับหมุนนะคะ เพื่อปรับเป็นโหมดกลางคืนได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ Apple Watch Ultra นะคะ มีสายมาให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเรียกว่าสาย Alpine Loop ค่ะ ซึ่งเป็นสายที่มีน้ำหนักเบานะคะ เหมาะกับผู้ที่เล่นกีฬาทางน้ำค่ะ และสายแบบ Trail Loop นะคะ จะเป็นสายที่มีความบางมากที่สุดนะคะ เท่าที่เคยมีมาค่ะ เหมาะกับผู้ที่รักในการผจญภัยนะคะ และรักในความทนทานนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้แบบสาย Trail Loop ได้ค่ะ และสายสุดท้ายนะคะ จะเป็นสายแบบ Ocean Band ค่ะ จะเหมาะกับผู้ที่เล่นกีฬาทางน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาค่ะ และทนทานนะคะ ไม่เปื่อยง่ายค่ะ ซึ่งจะเป็นสายที่ทำมาจากซิลิโคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ Apple Watch Ultra วันนี้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายน่าจะได้รู้จักกับ Apple Watch Ultra มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากซื้อ Apple Watch Ultra ไปใส่ไว้ที่ข้อมือสักหนึ่งเรือน ซาเฟียมะเหมี่ยวเรียนเชิญและ ขอให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ มาพบกันได้ที่สาขาสยามพารากอนนะคะ ซึ่งเรามีสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายให้ได้เลือกสรรกัน ถ้าหากวันนี้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทั้ง ไลน์ Official ของทาง True Shop เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ซาเฟียเมียวขออนุญาตนำจบ Live Demo แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ